One, two, three, four.
รถกระดาษฟีเวอร์
รถกระดาษฟีเวอร์
สวัสดีครับ ผม เจ เอส อาร์ เอ็ม เอส นะครับ มาพบกับช่องรถกระดาษ Fever กับรายการ รถกระดาษเสเพ special นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาตอบนะครับคอมเมนต์น้องๆนะครับที่ พิมพ์เข้ามานะครับ เยอะที่สุดนะครับในบรรดาในบรรดาคลิปนะครับ เพราะว่า มีหลายคนนะครับ ก็คือบางทีก็คอมเมนต์ครับจำเจบ้างอะไรบ้างอะไรนะครับ ก็วันนี้ก็คือว่าเออมันว่างแหละ มันว่างก็เลยต้องมาก็เลยมาตอบนะครับ น้องๆนะครับที่ คอมเมนต์เข้ามานะครับ ที่บ่อยที่สุดนะ บ่อยที่เห็นแล้วบ่อยที่สุดนะครับ ก็ ไม่ได้ดีไอ้ไม่อ่าอ่าคอมเมนต์ดีเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับ คอมเมนต์ที่แบบว่าวิพากษ์วิจารณ์ก็ มีไม่มากนะครับ แล้วก็ขิงเนี่ยจะเยอะเป็นพิเศษ แต่ว่าน้อยกว่าชมนะ ชมว่าเออพี่พับยังไงเท่นู่นนี่นั่น อันดับแรกเลยที่พิมพ์เยอะที่สุดพี่ สอนหน่อยครับ เนี่ยนะอันนี้เยอะที่สุดนะครับ ก็สอนหน่อยครับ บางทีบางคลิปอย่างเงี้ย พี่สอนนะครับ อันนี้พี่ตอบแล้วนะ สอนไปมันยากเกินไปสำหรับน้อง นะครับ แต่ว่าคนที่มีหัตถกรรมอ่ะ คนที่ทำศิลปะ ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ น้องๆที่ขอมาเนี่ย เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ น้องยังคือน้องยังทำไม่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 เก่งแล้วก็แล้วก็บ่นว่ายากอีกนะครับ จะมีคอมเมนต์คนที่บ่นว่ายากนะครับ ยากเกินไปอะไรเงี้ย ก็ก็นั่นแหละครับ พี่ก็เลยแบบว่าเฮ้ย พี่ก็เลยแบบว่าทำคลิปตามอ่าตามเขาเรียกว่าตามไอ้นี่กว่าเพราะว่าพี่ทำคลิปคนเดียวเนาะไม่ได้มีคนมามาเขาเรียกว่ามาช่วยพี่นะไม่มีทำคลิปคนเดียวเลย หลังๆอะมีคลิปละมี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 หลายคนแต่ว่า แรกๆอ่ะพี่ก็อันนั้นก็คือแค่ชวนทำคลิปเฉยๆนะครับ แต่ว่าพี่เนี่ยมาทำคลิปคนเดียวก็คือคิดคนเดียว อี พี อาร์ รายการก็ทำคนเดียวนะครับ คิดคนเดียวอะไรคนเดียวหมดเลยนะครับ มันก็เลยทำให้ อ่ารถกระดาษของพี่เนี่ย มันค่อนข้างที่จะยากและง่ายปนๆกันไปนะครับ บางคนเนี่ยโอ้เดี๋ยวพี่ขึ้นมานะ บางคนก็ทำทำได้นะใน Facebook นะ Facebook ส่วนใหญ่จะส่งมาแบบนี้นะครับ ดูนะ ดูเอาไว้นะครับ เดี๋ยวพี่ขึ้นหน้าจอไว้นะครับ เดี๋ยวพี่ขึ้นเอาไว้นะครับ ว่าน้องๆนะครับ หลายคนก็ทำได้ ทำได้ดีด้วยนะครับ แล้ว แล้วเหมือนเปิดเปิดโลกให้น้องว่าเฮ้ยการแต่งแบบเนี้ย พี่อยากให้เห็นนะครับ แพร่หลาย แค่นั้นเองครับ อยากให้แพร่หลาย อยากให้ทุกคนเนี่ยทำได้แล้วก็แพร่หลายไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเครดิตของพี่ไงเข้าใจปะพี่มีเครดิตของพี่บอกเอ้ยอ๋อแต่ง อ่าแต่งตามพี่คนนี้อะไรเงี้ยก็ก็ได้เครดิตได้หน้าไปด้วยนะครับ ต้องขอบคุณนะครับน้องๆนะที่สนใจแล้วก็เอาไปทำตามกันนะครับ พี่ไม่ได้แบบว่าอ่าพี่ไม่ได้แบบว่าอุ้ยน้องทำตามพี่ไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นคือ พี่อยากจะให้น้องนะครับทำตามพี่เนี่ยแหละ แล้วก็น้องไปคิดค้นเอาเองอ่าคิดค้นเอาเองทำอะไรเองเนี่ยครับคือวิธีการอ่านเนี่ยนะที่ที่ที่พี่จะสื่อก็คือการแต่งรถกระดาษเนี่ยที่บอกว่าน้องยากๆอะไรเงี้ยแบบบางบางทีก็สูตรนะครับพับยากอะไรเงี้ยก็พับสูตรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างยากบางบางบางรุ่นเท่านั้นนะครับ พี่ย้ำว่าบางรุ่นนะไม่ใช่ทุกรุ่นนะครับโอเคเดี๋ยวก็บอกว่าเอ้ยง่ายอีกแม่งพิมพ์มาก็ง่ายอีกกับง่ายไง จะเอาให้ยากไหมล่ะมีนะน้องมีนะอย่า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 พิมพ์แบบว่าเอ้ยมันมันมันง่ายเกินไปอะไรเงี้ย อันยากก็มีนะพี่ยังไม่ลงเนี่ยพี่ทำคลิปเนี่ยพี่พี่พี่ดองเอาไว้จากจากคลิปอันนั้นพี่ก็มีนะครับที่พี่หยุดหยุดทำคลิปไปมันมีครับแต่ว่าพี่ก็เลยแบบว่าอ่ะ อ่าพี่อยาก relax นะครับ relax เพื่อให้ให้พี่เนี่ย มีเขาเรียกว่าอะไรมีพลังงานแล้วก็มาทำคลิปต่อนะครับก็มันมีหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นงานเอ่ยอะไรเอ่ยพวกเนี้ยแล้วก็พี่คิดด้วยอะไรพวกเนี้ยมันเยอะครับ อธิบายเดี๋ยวมันยาวนะครับโอเค แล้วก็ แล้วก็อันนี้นะก็คือว่าทำคลิปเนี่ยมันยากเกินไปพี่จะพี่ตอบว่าเนี่ยทำไมถึงไม่สอนบางรุ่นหรืออะไรเงี้ยบางรุ่นมันก็ไม่มีบางทีเอ้ยบางทีแบบว่า มัน ทำไมถึงไม่ทำตามคำเรียกร้องของน้องๆอะไรเงี้ยพี่กลัวมันยากเกินไป นะครับเพราะว่ามันสูตรรถกระดาษหรือ การแต่งรถกระดาษเนี่ยมันยากเกินไปแล้วก็น้องก็บ่นเนี่ยว่ายากเกินไปใช่ไหมพี่ก็เลยตัดปัญหาว่าเอ้ย น้องลองลองลองไปดูคลิปนะครับ การแต่งของพี่ก่อนนะครับเผื่อเอาไปเอาไปต่อยอดได้นะครับเอาไปแต่งได้เอาอะไรได้เงี้ยอันนี้คืออันนี้คือคนที่พิมพ์เยอะที่สุดนะครับสอนสอนพับหน่อยสอนแต่งหน่อยอะไรเงี้ยอันนี้จะเยอะที่สุดนะครับลองลองลงมาได้ก่อนพี่ขอขอขอพี่ก่อนอ่าเป่ายังไงครับให้แรง ใช่อันเนี้ยลองลงมาครับทำไมถึงแรงจังทำยังไงให้มันแรงอะไรเงี้ย อันเนี้ยพี่ตอบหลายคลิปแล้วพี่ตอบหลายแบบ หลายหลายครั้งแล้วว่า ไปดูสองคลิปนี้ นะครับ การถ่วงการเป่านะครับฝึกเป่าแล้วก็การถ่วงไปฝึกเป่าก่อนนะครับตามคลิปนี้ไปฝึกเป่าก่อนคนที่ลมไม่แรงไปฝึกเป่าก่อนนะครับฝึกเป่าเสร็จปุ๊บ นะครับเดี๋ยวมันจะเห็นผลเองแล้วก็ค่อยมาถ่วงน้ำหนัก อ่ารู้สึกว่าลมแรงแล้วมันตีลังกาแน่นอน รู้สึกว่าเอ้ยลมมันแรงแล้วเห็นไหมพอเราลมเราแรงเนี่ยเรารู้ได้เลยครับว่าเราเป่าปุ๊บรถตีลังกาอันนี้รู้รู้โดยที่แบบว่ารู้รู้เลยว่าเอ้ยเราเป่าแรงแล้ว แล้วทีนี้ครับ อะไรที่มันเกิดตามมาก็คือเฮ้ย มันตีลังการถพอเรารถตีลังกาเสร็จปุ๊บทากาวก็แล้วอะไรก็แล้วมันตีลังกาแสดงว่าน้องลมแรงเกินแล้ว อ่าน้องลมแรงเกินปุ๊บแล้วไปคลิปนี้ครับไปถ่วงน้ำหนักนะครับตามคลิปนี้หรือทำคลิปใหม่นี้ก็ได้เห็นไหมคลิปใหม่สองที่พี่ลงไปอ่ะอ่านั่นแหละก็ไปถ่วงตามนี้แล้วก็ไปไปถ่วงตรงกลางนู่นตรงหัวตรงท้ายตรงไอ้ที่พี่พี่เคยบอกเอาไว้นะครับสองคลิปนี้ น้องไปทำตามได้รถกระดาษน้องแรงแน่ๆนะแน่นอนนะครับล้านเปอร์เซ็นต์พี่รับประกันเลยว่าล้านเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าทำสูตรแล้วฝึกตามพี่นะครับไม่ใช่นอกเหนือจากนั้นนะอ่าถ้านอกเหนือจากนั้นแล้วก็มาขิงว่าเอ้ยผมเป่าแรงกว่าพี่อีกอะไรเงี้ยก็ส่งคลิปมานะครับอ่าโอเคและทีนี้ครับอันคอมเมนต์ที่สามนะครับ เยอะที่สุดก็คือขิงนั่นเองเนี่ยแหละขิง ผมเป่าได้ห้าเมตรครับผมเป่าได้หกเมตรครับ ห้าเมตรเนี่ยพี่ยังพอเชื่อนะพี่ยังพอเชื่อเด็กอะเด็กน้องๆพี่ยังพอเชื่อนะ และเชื่อที่สุดเลยส่งคลิปมามีน้องคนหนึ่งจริงๆมันไม่ได้น้องแล้วแหละมันอายุประมาณเยอะแล้วแหละประมาณสิบกว่าผมพูดถึงใครนะครับถ้าน้องไอคนนั้นอะน้องคนนั้นผมไม่รู้ว่าน้องคนนั้นอายุเท่าไหร่ประมาณไม่สิบกว่าก็ยี่สิบเนี่ยประมาณเนี้ยแต่พี่สามสิบไงสามเอ็ดแล้วโอ้ยเกือบเดือนเกิดพอดีเดือนตุลานะครับ แล้วก็ไอ้น้องคนนั้นอะบอกว่า บอกว่านะไอ้บอกว่าเออพี่เป่าแรงผมเป่าได้ครับผมเป่าได้ครับส่งคลิปมา ก็พี่อยากเห็นถูกต้องป่ะพี่ไม่ได้ว่าพี่ไม่ได้อะไรเลยพี่บอกส่งคลิปมาส่งคลิปมาอยากเห็น แค่นั้นเอง ไม่ได้แบบว่ากูพี่ไม่ไปขิงน้องว่าเอ้ยโอ้เป่าได้แค่นี้ไม่ได้ขิงเลยอยากเห็นแค่นั้นเองว่าเป่าได้จริงหรือเปล่าถ้าเป่าได้จริงเออ ถึงจะดูอ่ะเนี่ยพี่จะพูดว่าเออมันเป่าได้จริงเว้ยมันเป่าได้แบบมันวัดตลับเมตรมาแล้วมันเป่าได้จริงเว้ย นี่หลักฐานดูรู้รู้เลยครับว่าเอ้ยมัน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 ตัดคลิปแบบไหนอะไรแบบไหนอะไรเงี้ย รู้สามารถรู้ได้เลยเนี่ยแหละครับ ที่ปัญหาก็คือว่า น้องอ่ะเป่าปุ๊บรถกระดาษปั๊บ แล้วกะด้วยสายตาแล้วก็ บอกเลยว่าผมเป่าได้สิบกระเบื้องครับยี่สิบกระเบื้องเงี้ยบางทีบางคนน้องๆบอกว่าสามสิบกระเบื้องเงี้ยพี่ยังงงว่าสามสิบกระเบื้อง สามสิบกระเบื้องเป็นไปได้ไหมอาจจะเป็นไปได้อาจจะฟุกหรืออาจจะเป็นไปได้นะครับพี่ไม่ได้บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้พี่พูดว่าอาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าพี่เป่าเนี่ยสูงสุดของพี่ก็คือเจ็ดเมตรห้าสิบกว่าๆนะครับเป็นรถกระดาษเป็นรถกระดาษที่ถ่วงน้ำหนักแล้วนะครับถ่วงน้ำหนักแล้วลมพี่แรงไงถ่วงน้ำหนักให้มันดีหน่อยแล้วก็ไปเป่าประมาณเจ็ดเมตร ห้าสิบหรือหกสิบนั่นแหละจำไม่ได้ต้องไปดูนะครับ คลิปเนี้ยคลิปเนี้ยคลิปเนี้ยอ่าคลิปคลิปทำลายสถิตินั่นแหละแล้วก็ เนี่ยแหละครับคือคอมเมนต์ที่แบบว่าเยอะที่สุดคือสาม สามอันนี้นะครับสาม สามคอมเมนต์เนี่ยเยอะมากๆนะครับนอกนั้นก็จะมีแบบว่าอ่า พี่สอนพับหน่อยครับอ่าสอนสอนพับหน่อยครับก็มีมีมีไปแล้วนะสอนพับหน่อยครับอ่า อ่า ไอไอไอเขาเรียกว่าเชิงเชิงเชิงหยามเชิงแบบว่าด่าหรืออะไรเงี้ยก็ มีไม่เยอะมีไม่เยอะมีไม่กี่คนมีไม่ถึงสิบคน ใช่ไอพวกนี้ไม่ค่อยติดตามพี่หรอกอ่ะและอีกอย่างหนึ่งอ่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือ ชอบอวย นนทจิให้พี่เห็น อวยนนทจิ เหมือนนนทจิจะอายุน้อยกว่าพี่กว่ากว่าพี่นะ <laughs> น่าจะใช่นะพี่แก่กว่าเขาไม่กี่ปีหรอกพี่แก่เขาไม่กี่ปีสองปีนี่แหละก็เนี่ยนนทจิอะ นนทจิเนี่ย หรืออาจจะเท่ากันวะ ไม่แน่ใจนะหรืออาจจะรุ่นพี่วะหรือไงวะไม่รู้ดิเห็นก็ไปไปไปตามเหมือนกันไปตาม ไปตามแกมกันอ่านนทจิอะไรเงี้ยพี่ไม่ได้ว่านนทจิเลยนนทจิเนี่ยเป็นเป็นทำคลิปมาก่อนพี่เยอะ ก่อนพี่มากเลย แล้ว แล้วไอไอเด็กเขาเรียกว่าเด็กอวยเนี่ยมันจะมีเยอะอ่าคอมเมนต์ต่อไปนี่คืออวยครับอวยก็คือนนทจิแล้วไปอวยคนนู้นคนนี้อะไรคนนั้นนะครับ พี่พี่ไม่ได้แบบยุ่งเกี่ยวเลยอ่ะบางทีไปบอกพี่ทำไมไม่แข่งกับนนทจิอะไรเงี้ยพี่ก็ทำคลิปไปแข่งแล้วนะแต่เขาไม่เห็นแค่นั้นเองเขาไม่เห็นพี่แท็กด้วยนะพี่แท็กเข้าไปด้วย เออไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นกับพี่ก็ไม่พี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรใช่ไหมพี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรพี่เขาเขาไม่ได้ตอบมาพี่อะไรเงี้ยแต่ไอคนคนนี้ก็คือเป็นรูป Apple อ่ะเขามาคอมเมนต์พี่อยู่คอมเมนต์ครับใต้ใต้คลิปคลิปอ่ารถกระดาษรวมร่างอวยเนี่ยอวยไม่ว่างอวยแบบหัวปักหัวปั๊ม อวยแบบไม่ลืมหูลืมตา ใช่ อย่าไปอวยให้ใครเห็นนะ อย่าไปเอาพี่ไปอวยให้ให้คนอื่นเห็นนะไม่เอานะไม่เอาไม่ดี ไม่ดี เดี๋ยวคนเขามองเขามองเขามองพี่เนี่ยเป็นเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะครับเขาบางทีเขาไม่ได้มองว่าน้องอวยเอาพี่ไปไปอวยหรือเขาด่าน้องนะเขากลับมาด่าพี่ว่าไอ้หานี่มันมีดีเดอะไรวะเข้าใจป่ะเออบางคนมันคิดอย่างนี้ไงบางคนอ่ะหรือไอเด็กบางบางคนอ่ะมันจะคิดอย่างนี้นะครับเออมันจะคิดอย่างนี้แล้วนนนนทจิเนี่ยพี่เข้าไปดูคลิปแล้วส่วนใหญ่จะเป็นเขาจะพับรถก็พับกระดาษซะส่วนใหญ่แล้วก็ตอนนี้ช่วง TikTok เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าทำคอนเทนต์ปกติอะทุกแบบแบบคนทั่วไปไม่มีกระดาษเลยไม่มีรถกระดาษเลยแม้แต่นิดเดียวแต่ก็ต้องมีบ้างปะปายนะครับแต่ว่าเป็นรุ่นรุ่นแบบเดิมๆคันแบบเดิมๆซ้ำๆอันนี้แหละจุดเปลี่ยนที่พี่เนี่ยแหละอันนี้ครับจุดเปลี่ยนที่พี่เอ่อได้คิดค้นรถกระดาษใหม่ๆอันนี้ไม่ได้นนทจิคนเดียวนะหลายคนด้วยนะครับก่อนหน้านั้นไอ้รถกระดาษเท่ๆอะไรเงี้ยอันนั้นก็ได้ไอเดียหรือหรือหรือเราไปศึกษาครับพี่ไปศึกษาจริงๆนะไปศึกษาในในใน YouTube เนี่ยแหละว่ามันมีอะไรบ้างมันมีอะไรบ้างในใน YouTube รถกระดาษอะไรเงี้ยพอได้พี่กดเข้าไปปุ๊บโอ้มีมีมีไม่กี่ช่องนี่หว่าอะไรเงี้ยพี่ก็เลยแบบว่าอยากลองทำดูแค่นั้นครับอยากลองทำดูแล้วเด็กน้องๆเงี้ยมันโหยหามากมันโหยหาสูตรรถกระดาษใหม่ๆใครไม่มีใครไม่ไปสะกิดติ่งติ่งมันอะถ้าผมไปสะกิดติ่งมันนิดเดียวใช่ไหมรูปร่างหน้าตาแม่งเปลี่ยนเลยคนที่เป็น เอฟ ซี หรือแฟนคลับพี่เนี่ยหรือจะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเออ เอฟ ซี พี่นั่นแหละคนที่ติดตามพี่เนี่ยโอ้โหแม่งเก่งกันจริงๆนะบอกแล้วว่ามันต้องมันต้องมีสักคนหนึ่งต้องมีสักสองคนสามคนสี่คนห้าคนอ่ะที่มันต้องแต่งดีๆสักคนหนึ่งหรือแต่งแบบแบบคล้ายๆพี่เนี่ยอาจจะอาจจะโอเคแหละว่าพี่เป็นคนริเริ่มแต่น้องก็ใช่ย่อยแต่งตามพี่ได้ระบายสีก็อาจจะไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าแต่งตามหรือตามมาตรฐานของการแต่งรถกระดาษได้อันนี้ก็โอเคแล้วนะครับแต่ก็จะมีคนอวยอยู่นะอวยส่วนใหญ่จะอวยความแรงใช่อวยความแรงกันผมเป่าได้แค่นี้ครับผมเป่าได้แค่นั้นครับอวยความแรงพี่ก็งงว่าเอ้าทำไมไม่ลงคลิปวะใช่ป่ะแปลกป่ะแปลกไหมทำไมบอกว่าเอ้ยเป่าได้หกเมตรเจ็ดเมตรหรืออะไรก็ตามทำไมไม่ลงคลิปวะงงป่ะไอ้น้อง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 ที่ที่ติดตามพี่อ่ะไอ้คนที่พิมพ์เนี่ยน้องงงไหมว่าทำไมมันไม่ลงคลิปอืมเดี๋ยวพี่จัดการแข่งขันซะเลยไหมพี่ไม่มีตังค์ไงพี่เลยจัดการแข่งขันนะครับ <laughs> เอออันนั้นคือความฝันของพี่เองนะครับโอเคงั้นก็มีคอนเทนต์นะครับมีไม่มีอะไรตอบคอมเมนต์นะครับเพียงเท่านี้อันนี้ก็คือกรณีที่เยอะที่สุดนะมันในบรรดาที่เยอะที่สุดพี่ก็เลยมาตอบคอมเมนต์ให้นะครับว่าทำไมพี่ไม่ทำตามนู่นนี่นั่นคำสั่งนู่นนี่นั่นแล้วทำไมบางทีพี่อ๋อนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยให้กำลังใจเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจนะครับหรือบอกพี่ครับอ๋อพี่โอ้แรงมากครับโอ้พี่พับได้ไงครับอะไรเงี้ยไอ้พวกที่แบบว่าพวกที่แบบอ่าสงสัยคาใจว่าทำไมพี่ทำได้อะไรเงี้ยพี่ศึกษานะพี่ศึกษาด้วยตัวพี่เองพี่อ่ะศึกษามาเป็นเกือบสิบปีนะจำไว้นะครับพี่ตั้งแต่อายุสิบแปดตอนนี้พี่พี่พี่สามสิบเอ็ด กี่ปีล่ะ สูตรรถกระดาษพี่คิดไว้ตอนนั้นอะสิบแปด อันนี้พี่พี่เดี๋ยวพี่นะครับ เดี๋ยวต้องไปทำคลิปกับอีกคนหนึ่งนะครับ มันจะมีอยู่สองคนน่าจะดึงได้มาคนหนึ่งมาทำคลิปด้วยกันว่า ช่วงนั้นอะ พี่ทำคลิปกับ คนคนหนึ่งไว้ไอพี่ไม่ได้ทำคลิปพี่เล่นกับคนคนหนึ่งไว้ ตอนนี้มันก็อายุยี่สิบกว่าแล้วนะครับยี่สิบห้าได้มั้งอืมยี่สิบห้าได้มั้งยี่สิบห้าหรือยี่สิบสี่ประมาณยี่สิบห้าเนี่ยประมาณนั้นแหละเดี๋ยวพี่จะชวนอ่าคนคนนั้นอะมาทำคลิปกับพี่ด้วย แล้วเรื่องนะครับเล่าเรื่องตอนนั้นให้น้องๆฟังแล้วกันโอเคนะครับ เดี๋ยวจะได้แบบอ่ามีคอนเทนต์ลงนะครับโอเคเดี๋ยวขอขอจบคลิปจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ หรือชอบช่องนะครับรถกระดาษ Fever Thailand ก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่แล้วกันนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ